ดวงรายสัปดาห์สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ในสัปดาห์ที่วันจันทร์ตรงกับวันที่ 28 มีนาคมถึงวันอาทิตย์ที่ 3 เมษายนนะคะ ดูจากหน้าไพ่นะคะ ถ้าภาพรวมทั่วไปดูจากหน้าไพ่นะไพ่ดาบทั้งหมดเลยนะดาบดาบแล้วก็ดาบแสดงว่าอาทิตย์นี้นะสัปดาห์นี้จะมีเรื่องร้อนๆเรื่องของปัญหาเรื่องของอุปสรรคเรื่องของอารมณ์ เรื่องของมรสุม อะไรที่มันเป็นในเชิงลบ หรือเชิงร้อนนั่นเองนะคะ เห็นไหมถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณใส่ถือดาบใส่คนอื่นเขาก็จะถือดาบใส่คุณถ้าคุณเป็นผู้ชายถือดาบใส่คนอื่นเขาคนอื่นเขาก็จะถือดาบใส่คุณเห็นไหมแล้วก็จะมีเรื่องของความอึดอัดหรือเครียดต่อกันนั่นก็แสดงว่าคุณหรือคุณ จะมีความรู้สึกเครียดและอึดอัดต่อบุคคลหรือบุคลากรข้างๆคุณใกล้ตัวคุณหรือรอบตัวคุณนั่นเอง มาดูแยกเป็นเรื่องๆนะคะในเรื่องของการงานก็จะมีปัญหากับบุคลากร ในที่ทำงาน มีเรื่องให้อึดอัดต่อกันเครียดต่อกัน และก็เหมือน บุคคลรอบข้าง ทำให้คุณมีความรู้สึกอึดอัดเหมือนถูกบีบบังคับหรือมัดมือชกนั่นเอง แล้วก็ระวังความหัวร้อนที่มีต่อกัน เห็นไหมคุณโยนดาบใส่เขาเขาก็โยนดาบใส่คุณถ้าคุณเป็นผู้ชายโยนดาบใส่คนอื่นคนอื่นเขาก็โยนดาบใส่คุณนั่นจะเป็นแบบนั้นนะ การเงินก็จะมีบุคคลที่จะสร้างปัญหาในเรื่องของการเงินให้กับตัวคุณ หรือเพศตรงข้ามนั่นเองถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็จะมีปัญหาเรื่องของการเงินกับผู้ชายถ้าคุณเป็นผู้ชายก็จะมีปัญหาในเรื่องของการเงินกับผู้หญิง มีเรื่องแล้วก็ดีไม่ดีจะเอาปัญหาของคนอื่นมาเป็นปัญหาของตัวเองหรือต้องเดือดร้อนไปกับเรื่องในการเงินของคนอื่นด้วย ในเรื่องของความรักแน่นอนค่ะสำหรับคนมีคู่สัปดาห์นี้ร้อนใส่กันนะเห็นไหม ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายก็จะร้อนใส่กัน แล้วก็อึดอัดแล้วก็เครียด แล้วก็เหมือน ไม่เป็นตัวของตัวเอง หรือถูกคุมเข้มหรือถูกจับผิดจับจ้องทำให้คุณรู้สึกอึดอัดและเครียดแล้วก็ชีวิตคู่ของคุณอาจจะมีปัญหากันเพราะเรื่องของคนอื่นด้วยนะคะแล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องของกฎหมายในชีวิตประจำวันหรือเรื่องของเอกสารหรือเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายด้วยนะคะ ส่วนคนโสดก็แน่นอนช่วงนี้ถ้าใครเข้ามาก็จะยังไม่ใช่นะ ถือดาบทั้งคู่เลยแล้วดีไม่ดีเข้ามาแล้วทำให้เราคุณรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วก็อึดอัดด้วย ในเรื่องของสุขภาพก็ให้ระมัดระวังเรื่องของกระดูกกับสายตานะคะ แล้วก็เรื่องของอารมณ์ค่ะ ส่วนโชคลาภจะได้จากเพศตรงข้ามค่ะถ้าคุณเป็นผู้หญิงโชคลาภจะได้จากผู้ชายถ้าคุณเป็นผู้ชายโชคลาภจะได้จากผู้หญิงและโชคลาภจะได้จากสถานที่ราชการค่ะเช่น บัตรคิวหรือหมายนัดหรือลำดับเลขที่หรือเลขที่เอกสารอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ